เอาเลย
เอา หลังจากทำทั้งวันครับ
อายากำลังกำลัง
กำลังป๊อกป๊อก
เดี๋ยววายพายเครื่องมาเลย เดี๋ยวมันตีก่อนยังเอาหัวลง
เอาเอา ยองยอง ดูควันดูควันซะก่อน แตกบุ้มบุ้มเลย
แน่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 มือลูกแน่ แน่มือลูกแน่มือลูก
ไม่มีอะไรผิดพลาดไม่มีอะไรไหล Not have water not have oil
หนาวเติมอยู่ได้เลยเนี่ย
เอาน้ำมาเติมเอาน้ำมาเติม เติมน้ำเติมน้ำ เอาใกล้แล้วความฝันก็จะเป็นจริงก็จะได้กลับครับ ลูกเมียก็โทรตามแล้ว ช่างแหลง <laughs> แต่ช่างสน อ๋อวันนี้เดี๋ยวคงจะไปตกค้างอยู่ที่อู่ชายใหญ่ครับ คงไม่ได้ยังไม่ได้กลับบ้านหรอก ตอนพรุ่งนี้เช้าเขาจะออกจากนางรอง อันนี้อันนี้ ปล่อยคนมีไฟเอาไปเลย ก็เปลี่ยนปอกหมดเลยนะครับเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนปอกเปลี่ยนลูกสูบโอ้ ยกเครื่องใหม่เลย ก็หวังว่าจะเอาไปใช้งานได้เนาะ ผมเอาไปใช้งานต่อนะครับ แม่แก พ่อกับแม่แกอายุเยอะแล้วนะครับ ไปรีมาแล้วก็ผ่อนไม่ไหวเนาะ ที่ผ่อนไม่ไหวทีนี้ก็พ่ออายุคนขับอ่ะเจ้าของรถอายุเจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบเอ็ด ก็เลยว่าเอาไปผ่อนต่อหน่อยลูกวะ ซ่อมเอาเครื่องมันซ่อม ซ่อมเครื่องเสร็จก็เอาไปใช้เลยแล้วก็ผ่อนต่อเดือนละหมื่นนะ แม่ให้ไปทั้ง ทั้งหัวนะ หัวนี่ก็แล้วก็ลูกด้วยหางเซมิดำด้วย แม่ลูกทั้งทั้งหัวและทั้งหางเลย ทั้งวันก็เหลือเยอะอยู่ ไม่เป็นไรครับเราก็เป็น ราชาเงินผ่อนอยู่แล้วไง เราก็ผ่อนเอานะครับ นี่ก็เอาเตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวรันเครื่องดูก่อนดู ความนิ่งดู ของเหลวก่อนจะโอเคหรือเปล่าถ้าโอเคก็ ไปว่ากันเนาะ รันดูเครื่องก่อนค่อยๆวิ่งไปไปถึงบ้านนะครับ อันนี้อยู่สระบุรีนะ ก็ได้ไปหนึ่งคัน ไปลากรถเรา เอาประหยัดครับรุ่นนี้ สาม เอ็ม ประหยัดประหยัดน้ำมัน เครื่องแค่สองร้อยสี่สิบเอง ว่ากันไป เอาฉีดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป รอดูว่าวิ่งไปจะเป็นยังไง เครื่องเสียงเครื่องก็โอเคอยู่ ผ่านไหมช่าง
ผ่านผ่านผ่าน
ฮะ
ผ่านผ่าน
ผ่านไปแล้ว <laughs> ผ่านอย่างเดียว เอา
ไม่เห็น
เอาฟังเสียงครับ พอได้อยู่
เปิดเลย
โอเค ดูดูน้ำดูอะไร
ฮะ ทำไมต้องเลย
ดี เดี๋ยวครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ติดแล้ว <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ